ตรงนี้แหละครับน้องเป็นประเด็นที่เคยออกสอบมาแล้ว คำว่ายกเว้นคำว่ายกเว้นมีความหมายว่า ไม่โยงนะครับน้องๆ แมนแมนกันคลาสซีซั่นที่ 3 สวัสดีครับน้องๆนะครับก็กลับมาพบกับพี่แมนนะครับในรายการแมนแมนกันคลาสนะครับซีซั่นที่ 3 EP ที่ 2 แล้วนะครับใน EP ที่แล้วเนี่ย น้องคนไหนที่ฝึกทำโจทย์ไปแล้วนะครับยังไม่พอนะครับก็พี่จัดให้ต่อเนื่องกันเลยครับใน EP นี้ใครที่มีโจทย์ในมือแล้วเดี๋ยวไปเฉลยไปดูกันเลยนะครับส่วนน้องคนไหนที่ เพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมนะครับใต้คลิปนี้นะครับมีโจทย์อยู่นะครับให้น้องดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดแล้วฝึกทำแล้วเรียบร้อยแล้วกลับมาดูเฉลยในคลิปนี้ด้วยนะครับส่วนน้องที่มีโจทย์อยู่ในมือพร้อมจะดูเฉลยแล้วก็ตามมาดูเลยครับน้องมาเลยแมนแมนกันคลาสซีซั่นที่ 3 ในย่อหน้าที่1นะครับการเชื่อมโยง มีอะไรบ้าง มี09ครับอาหารที่ไม่เหมาะสมนะครับเขาบอกว่าส่งผลให้เกิด07ตรงนี้นะครับ09ทางตรง07นะแล้วก็อธิบายว่า07เนี่ยอาหารที่ไม่ควรได้รับมากเกินไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็มีองค์ประกอบเป็น02ตรงนี้แล้วก็03ไขมันทรานส์สังเคราะห์แล้วก็โซเดียม11นั่นเอง นะแล้วก็บอกด้วยว่า09อาหารที่มีโภชนาการไม่เหมาะสมเนี่ย ก็ไปทางตรงกับ08ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ย่อหน้าแรกนะครับไม่ยากครับน้องอ่านดีๆเนี่ยอ่านช้าๆยังไงก็เจอนะครับต่อมาครับย่อหน้าที่2พูดถึงน้ำตาลนะครับว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือ02เนี่ยมีองค์ประกอบเป็น01มีน้ำตาลโมเลกุลเดียว นะแล้วก็บอกว่าโมเลกุลเดียวกับโมเลกุลคู่นี่มีอะไรบ้างนะครับ โมเลกุลเดียวนะครับก็คือมีองค์ประกอบเป็นกลูโคสฟรุกโตสแล้วก็กาแลคโตสนะครับ นะซึ่งตัวนี้น้องต้องระวังนิดนึงครับเพราะอะไรเพราะมีคำว่าเป็นตรงนี้อยู่ เป็น เป็น เป็นนะครับ3ตัวนี้แล้วก็มี คำที่ซ่อนอยู่ของน้ำตาลโมเลกุลเดียวอยู่ตรงนี้นี่ อีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคำของ01 01และ01น้องจะโยงอย่างไรนะครับดูปากกาแดงของพี่นะครับเป็นปากกาที่กำลังจะบ่งบอกน้องว่ามีประเด็นที่น้องต้องรู้นะครับ คำว่าเป็นตรงนี้น้องจะโยงแบบไหน จะโยงแบบนี้หรือเปล่า นี่ลากมาเลยครับจะโยงแบบนี้หรือเปล่า คือโยงทำไมครับ14 05และ19ครับ มีองค์ประกอบเป็น01มีใครโยงแบบนี้ไหมปากกาสีแดงของพี่ ถ้าโยงแบบนี้แสดงว่าเรากำลังเข้าใจผิดนะครับจากคำว่าเป็นตรงนี้ มันไม่ใช่คำเชื่อมโยงนะครับน้องๆมันไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าใครเป็นแม่หรือใครเป็นลูก จุดเนี่ยจะชี้ไปฝั่งไหนไม่สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะย้ำอีกทีหนึ่งข้อสอบเคยใช้นะครับข้อสอบเคยใช้แล้วจะรู้ได้ยังไงพี่แม่จะดูจากตรงไหนก็คือดูจากตรงนี้ครับ นี่คือคำเชื่อมโยงที่บ่งบอกนะครับว่าจะให้ใครเป็นแม่เป็นลูก ที่เขาบอกว่าโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยแยกย่อยได้อีกคืออะไรตรงนี้ นั่นหมายความว่าโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยเป็นแม่ พวกกลูโคส ฟรุกโตสแล้วก็กาแลคโตสเนี่ยเป็นตัวลูกนั่นเองนะเพราะอันเนี้ยตรงนี้ไม่ใช่นะครับ นะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ไม่โยงนะครับไม่โยงแบบนี้นะ โอเคตรงนี้เคลียร์นะครับขยี้ให้นะครับเป็นประเด็นสำคัญนะครับ ต่อมาครับย่อหน้าที่3ครับน้องๆย่อหน้าที่3ก็มีการบอกว่าน้ำตาลเนี่ยถ้าได้รับมากเกินไปนะครับ02ตรงนี้ นะก็จะเป็นสาเหตุของโรคในกลุ่มโรคไม่ติดต่อนะครับ ก็คืออะไรนะครับก็คือ12โรคเบาหวานนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเจ้าเบาหวานเนี่ย12เนี่ยก็นำไปสู่โรคในกลุ่มนี้ด้วยก็คือนำไปสู่ไปทางตรง12ไปทางตรง10กับ18นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ย ตัว12เนี่ยยังนำไปสู่ โรคความดันโลหิตสูงด้วยก็คือ15ตรงเนี้ยดูเหมือนไม่ยากนะครับแต่น้องๆตรงเนี้ยทั้งหมดเนี้ยดูเหมือนไม่ยาก แต่พี่บอกเลยว่าถ้าไม่อ่านดีๆเนี่ยเผลอหยิบ เส้นการเชื่อมโยง ไปโยงผิดตัวแน่ๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราอ่านรีบๆนะครับเวลาน้องมักจะเผลอเนี่ยน้องจะเผลอจากการที่เราไม่ละเอียดมากพอเพราะงั้นเวลาทำเชื่อมโยงอ่านละเอียดทุกบรรทัดนะครับเขาบอกว่าน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลทำให้เกิด12แล้วบอกว่า12เนี่ยนำไปสู่โรคตรงนี้นะครับ โรคในกลุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่าได้แก่อะไรบ้างก็คือ10กับ18นะตรงคำว่านอกจากนั้นเนี่ยตรงเนี้ยนอกจากนั้นเนี่ย ยังนำไปสู่ตรงนี้น้องต้องดูดีว่าเอ๊ะพี่แมนครับมันโยงมาจาก12หรือว่าโยงมาจาก02กันแน่12ไปทางตรง15หรือ12หรือ02ไปทางตรง15กันแน่ รู้ได้อย่างไรนะครับพี่ต้องบอกว่าน้องต้องดูจากประโยคนี้ครับ นี่ครับเป็นประโยคเด่นเลยครับประโยคเด่นเลยคือเขาบอกว่าไอ้เจ้า15เนี่ย นะตัวที่โยงไปหา15เนี่ยเป็นตัวที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน จบเลย หมายถึงว่าตัวที่ทางตรง15เป็นตัวที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน น้ำตาลอยู่กลุ่มเดียวกันไหมในโลกนี้คำตอบคือไม่ใช่ถูกป่ะน้ำตาลไม่ได้เป็นโรคถูกไหม ไม่ได้เป็นโรคในกลุ่มเดียวกันกับความดันโลหิตสูงถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยคำตอบตรงนี้จึงเป็น12อันนี้แน่นอน เห็นป่ะว่า12เนี่ยเป็นโรคที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ15เพราะงั้นตามประโยคที่เขาบอกว่า ตัวที่โยงไปหา15เนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แสดงว่าต้องเป็น12ไม่ใช่02นะครับ อันนี้เคลียร์นะดูเหมือนไม่ยากย้ำอีกทีแต่มันเป็นลำดับการเชื่อมโยงที่ถ้าเราไม่อ่านอย่างเข้าใจเช่นแบบถ้าเราอ่านเร็วๆรีบๆพี่บอกเลยว่าโยงผิดแน่นอน พี่เขียนไว้ให้ตรงนี้ด้วย นะครับว่ามันหมายถึง12ไปทางตรง15นะครับจากตรงนี้นะฮะ โอเคย่อหน้าที่4ไม่มีครับย่อหน้าที่5มีตรงนี้ครับด้านล่างนะเขาบอกว่า โรคที่อยู่ในกลุ่ม NCDs เนี่ยดังที่ได้กล่าวไปก็คือมี4ตัวนะครับมี4ตัวก็คือมี 12 10 18 แล้วก็ 15 มีต้นเหตุมาจากไขมันชนิดนี้ไขมันชนิดนี้คือไขมันอะไรอันเนี้ยน้องต้องอ่านอย่างเข้าใจว่ามันคือไขมันทรานส์สังเคราะห์ตามที่เขาอธิบายไปตอนต้นประโยคในย่อหน้าที่5ครับ นะเป็นไอโม่งหรือเป็นคำซ่อนนะครับนะไม่ใช่แบบเอ้ยพี่มันอยู่ใน ตารางคำไหนหรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันมีความหมายเดียวกันกับ03ตามที่เขาอธิบายในบทความนั่นเองเคลียร์นะครับนะ ต่อมาย่อหน้าที่6ครับเรื่องของโซเดียมและเรื่องของโซเดียมโซเดียมส่งผลอะไรบ้างนะครับก็คือบอกว่าโซเดียม11เนี่ยเป็นสาเหตุให้เกิดโรคไตหัวใจหลอดเลือดหัวใจความดันโลหิตสูง เยอะมากน้องนะครับนะแล้วก็บอกได้ว่า เป็นโรคในกลุ่ม NCDs นะครับยกเว้นโรคเบาหวานตรงนี้แหละครับน้องเป็นประเด็นที่เคยออกสอบมาแล้ว คำว่ายกเว้นน้องจดไว้นะครับพี่ใช้ปากกาแดงครับย้ำอีกทีว่าถ้าพี่ใช้ปากกาแดงเมื่อไหร่แสดงว่าตรงนั้นมีประเด็นสำคัญที่น้องต้องรู้ไม่รู้ห้ามเข้าห้องสอบนะครับคำว่ายกเว้นมีความหมายว่า ไม่โยงนะครับน้องๆมีความหมายไม่โยงนะไม่ใช่แบบยกเว้นคือโยงไปยับยั้งหรือเปล่าพี่ไม่ใช่อย่างนั้น นะมันคือไม่โยง นะยกเว้นคือไม่โยงดังนั้น ที่บอกว่าโซเดียมเนี่ยส่งผลกับโรค NCDs ตามที่ได้กล่าวไปเนี่ย มันจึงมีแค่3ตัวครับก็คือมี10 18แล้วก็15โดยยกเว้นโรคเบาหวาน ไม่ได้โยงนั่นเองนะตามนี้นะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่าโรคความดันโลหิตสูง15เนี่ย นะก็เป็นสาเหตุให้เกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดหัวใจ10กับ18ด้วยนั่นเองนะครับจบไปแล้วครับย่อหน้าที่6ต่อมาย่อหน้าที่7ครับน้องๆนะเขาก็บอกว่าวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆ แต่ทำยากเหลือเกินนะครับนะมาดูกันว่าคืออะไร วิธีปฏิบัติแบบง่ายๆนะครับนะก็คือเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมนะครับกินอาหารได้พอดี17นะมีองค์ประกอบเนาะแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ดีคือ06ดังนั้น16เนี่ยมีตัวลูกคือ17กับ06นะครับ นะแล้วก็บอกว่ายกตัวอย่างครับว่าอาหารที่มันไม่ดีมีอะไรบ้างนะครับก็คือมีมันฝรั่งทอด ของโปรดพี่เลย <laughs> แต่ละอย่างเนี่ย13นะครับขนมอบกรอบ04แล้วก็น้ำอัดลม20โอ้โหน้ำอัดลมนี่คือ กินเป็นเหมือนน้ำเปล่านะครับอันนี้ตัวพี่นะครับซึ่งมันไม่ดีหรอกน้องนะครับมันไม่ดีมันไม่ดีทีนี้ เขาบอกว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยครับเป็นหนึ่งในเป็นองค์ประกอบแน่นอนครับก็คือเป็นตัวลูกของ09นั่นเองอาหารที่ไม่เหมาะสมตามหลักโภชนาการนะ ต่อมานะครับเขาบอกว่าดังนั้นข้อปฏิบัติตรงนี้นะข้อปฏิบัติที่บอกว่าให้เราหลีกเลี่ยงอาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ06จะช่วยลดนะครับเป็นยับยั้งแน่นอน อาหารต่างๆนี้อาหารต่างๆนะครับอาหารต่างๆเจออีกแล้วคำนี้ครับ คำว่าต่างๆเจอกันบ่อยบอกเลยประเด็นนี้ตอนน้องฝึกทำโจทย์นะครับพี่บอกเลยว่าเจอเหมือนเป็นเพื่อนสนิทเลยฮะเจอบ่อยมากนั่นคือประเด็นที่เรียกว่าประเด็นอะไรโยงตัวลูกนั่นเองครับโยงตัวแม่ตัวลูกนั่นเองครับ โยง ตัวลูกนะครับ นะใน EP ที่แล้วบทความแรกของเราก็มีประเด็นนี้ด้วยนะครับถ้าน้องคนไหนที่เผลอใน EP แรกนะครับในบทความนี้ใน EP นี้บทความที่2เนี่ยก็ไม่ควรเผลอนะแต่ถ้ายังเผลออยู่ไม่เป็นไรครับอย่างที่บอกย้ำอีกทีนึงว่าเผลอกับพี่ในวันนี้ดีกว่าไปเผลอในห้องสอบเสมอน้องๆนะครับฝึกทำโจทย์เยอะๆไว้นะครับ โอเคมาดูครับว่ามีประเด็นอะไรอีกบ้างนะครับ คำว่าต่างๆตรงนี้นะครับบ่งบอกเป็นตัวลูกนะดังนั้นจึงไม่ใช่09นะครับไม่ใช่09นะแต่เป็น13ครับ04ครับแล้วก็20นั่นเอง นะแล้วก็ยังไม่จบครับเขาบอกว่า ทานอาหารให้ครบ5หมู่ไม่มากไม่น้อยไปนะครับจะช่วยยับยั้งและป้องกัน ผลที่เกิดจากอาหารไม่เหมาะสมตามโภชนาการอันนี้เนี่ยระวังนะ อันนี้เป็นคำที่เปลี่ยนแปลง แบบว่าไม่เหมือนเดิมเลยนะ มันคือการทำไมครับผลที่เกิดขึ้นอ่ะพี่เขียนผลที่เกิดขึ้นเขียนตามพี่นะ ผลที่เกิดขึ้นไม่ใช่09นะครับไม่ใช่09นะ น้องหลายคนมักจะถ้าเราอ่านเรารีบอ่านเร็วๆเราจะไม่เจอคำนี้เลยไม่เจอคำว่าผลที่เกิดขึ้นเราจะไปเจอแต่คำว่าอาหารที่ไม่เหมาะสมถ้าเราเจอแค่คำว่าอาหารที่ไม่เหมาะสมแน่นอนครับมันเป็นคำของ09น้องก็จะหยิบคำ09เนี่ยมาแทนตรงนี้ แทน07กับ08ซึ่งมันผิดครับน้องๆ เพราะเขาบอกว่าผลที่เกิดขึ้นดังนั้นต้องไปดูว่า09ทำให้เกิดผลอะไรและเอาผลตัวนั้นนำมาใช้เป็นคำที่แทนในประโยคนี้ ดังนั้นมันจึงเป็น07กับ08ครับ ตรงนี้ออกสอบบ่อยนะครับ คำว่าผลที่เกิดขึ้นแบบนี้ออกสอบบ่อยนะครับ พี่เขียนไว้ด้วยออกสอบบ่อย นะ น้องคนไหนที่รู้สึกว่าบทความนี้กับบทความที่แล้วทำมาแล้วรู้สึกยังมีจุดผิดอยู่ให้รู้เลยครับนี่คือระดับข้อสอบจริง นะครับมันจะมีเผลอมีจุดยากเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งสำคัญคือน้องต้องรู้ว่าเฮ้ยเรายังต้องฝึกเพิ่มอีกเรายังต้องเรียนรู้เพิ่มอีกถ้าเรายังเผลออยู่นะเพราะงั้นโจทย์เหล่านี้ที่จะมีใน EP หน้าเนี่ยที่ฝากติดตามตลอดนะครับให้ครบทั้ง5 EP นะครับน้องๆโอเคเนาะอ่ะมีตรงไหนอีกเพิ่มเติมไหม ไปดูกันนะครับยังมีอยู่ครับก็คือ ประโยคสุดท้ายเลยน้องเขาบอกว่า06นะครับการหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ยก็ ช่วยป้องกัน และยับยั้งผลที่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันไอ้ผลที่เกิดขึ้นนี้ มันก็คือตัวนี้ตัวเดียวกันน้องเห็นปะ แต่เขาทำไมครับทำให้มันยากขึ้นมีการซ่อนคำมีการบิดคำมีการเปลี่ยนคำ ถ้าน้องคนไหนที่เรียนกับพี่เราจะเรียกมันว่าไอ้โม่งนะครับจำได้ไหมไอ้โม่งถ้าใครยังจำไม่ได้นะว่าไอ้โม่งคืออะไรย้อนกลับไปดูนะครับในซีซั่น2พี่ขยี้ไอ้โม่งสักขาวสะอาดแล้วครับให้น้องรู้จักว่ามีตัวอะไรบ้างต่อมาครับมีตรงไหนไหม ไม่มีแล้วนะครับนะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ ตรงนี้ครับเป็นตัวเดียวกันนะครับผลที่เกิดขึ้นไม่ใช่09นะครับเป็น07กับ08ทั้งคู่เลย เป็นลักษณะไอ้โม่งที่มีการเปลี่ยนคำไปใช้คำอื่นอันนี้จะเจอบ่อยมากๆในข้อสอบแพทย์เชื่อมโยงนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทความนี้เดี๋ยวพี่เปิดเฉลยให้ดูนะครับน้องๆมาดูเฉลยกัน นะครับ นี่ตรงนี้ก่อนนะครับเอาไปทีละครึ่งนะครับถ้าน้องไม่ทันพอดไว้ก่อนนะครับนะพี่ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งครับ นี่ตรงนี้ ต่อไปก็เป็นตารางฝนรหัสนะครับน้อง มาดูกันนะครับ เอาครึ่งเดียวก่อน10ตัวนะครับ10คำ นะ แล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งครับ โอเคเนาะทีนี้นะครับพี่ขอกลับไปเสริมประเด็นนะครับรับคมติดอาวุธให้น้องเพิ่มเติมด้วยนะครับกับประเด็นหนึ่งที่ ไม่มีการเชื่อมโยงแหละแต่ว่าอยากให้น้องรู้เพราะเขาก็ออกสอบบ่อยเหมือนกันก็คือ น้องเปิดเอกสารครับตามพี่มาเลยในย่อหน้าแรกเลยครับย่อหน้าแรกนะตรงนี้นะ ที่ว่าน้องหลายคนน่าจะอ่านแบบอ่านแล้วเป็นการสะดุดนิดนึงอ่ะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติครับบางทีเราอ่านแล้วแบบเอ๊ะใช่ป่าวะมันจะเกิดขึ้นในการสอบเสมอๆนะครับน้องเวลาเราอ่านบทความนะครับประโยคนี้เขียนว่า ซึ่งสารอาหารเหล่านั้นมีความเกี่ยวข้องกับสุขภาพและเชื่อมโยงกับโรคต่างๆอย่างไรบ้าง สามารถอธิบายรายละเอียดได้ดังต่อไปนี้ ตรงนี้น้องจะเห็นว่ามีสารอาหารเหล่านี้น่าจะเป็นคำของพวกสารอาหาร 02 03 11 หรือเปล่าพี่ทำไมพี่แมนถึงไม่ได้วงเป็นในโม่งหรือเป็นคำที่ซ่อนอยู่ นะแล้วก็เรื่องของสุขภาพกับโรคที่เกิดขึ้นก็มี NCDs อยู่ในประโยคถูกปะทั้งอะไรครับเบาหวานถูกไหมโรคหัวใจหลอดเลือดหัวใจพวกนี้ทำไมพี่แมนถึงไม่ได้ใส่เป็นคำหรือเป็นไอโม่งเอาไว้ นั่นก็เพราะว่าตรงนี้ครับ ประโยค2ประโยคนี้ ถ้าเราอ่านอย่างเข้าใจเนี่ยเหมือนกับที่เวลาเราอ่านนิยายต่างๆที่มันจะมีการเกริ่นนำก่อนเข้าสู่เนื้อเรื่องถูกไหม ใช่ป่ะ trailer อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแบบนั้นเลยที่แบบจะทำให้เรากำลังจะบอกเราก่อนเหมือนไกด์มาประมาณนึงว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีเรื่องอะไรบ้างในบทความนี้ในย่อหน้าต่อๆไปในบรรทัดต่อๆไป ตรงเนี้ยมันเลยยังไม่เกิดการเชื่อมโยงครับตรงเนี้ยยังไม่โยงแค่เกริ่นนำเท่านั้นเพื่อให้เราทราบก่อน ลักษณะแบบเนี้ยเป็นธรรมดาทั่วไปของบทความครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราอ่านเราต้องอ่านอย่างเข้าใจถ้าน้องจ้องจะหาแต่คำแล้วคิดว่ามันโยงกันเสมอไปพี่บอกเลยว่าโดนหลอกให้โยงแน่ๆและคะแนนจะหายไปเยอะมากแน่ๆกับประเด็นตรงนี้นะครับตรงนี้ยังไม่โยงนะพี่เขียนให้ อันเนี้ยแค่เกริ่นนำนะครับ ยังไม่โยงนะครับแค่เกริ่นนำเท่านั้นนะอันนี้เสริมให้นะครับเพราะว่าก็มีออกสอบอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าบทความข้อสอบแพทย์มันยาวมันอาจจะต้องมีการเกริ่นนำให้ทราบเรื่องราวไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปแตกประเด็นรายละเอียดที่หลังนั่นเองโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับถ้าใครมีเผลอตรงไหนบ้างก็กลับไปทบทวนให้เราพร้อมอยู่เสมอแล้วก็พร้อมอะไรครับพร้อมที่จะกลับมาฝึกทำโจทย์กับ EP ของพี่ต่อใน EP หน้า EP ที่ 3 จะเป็นโจทย์แบบไหนจะมีประเด็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปขยี้กันในคลิปนั้นเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับน้องๆ แมนแมนกันครับซีซั่นที่ 3